สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อจอมอสูรเปิดประตูมิติ ปลดปล่อยกองทัพ kaiju คลั่งจากทั่วทุกมัลติเวิร์ส ออกมาทำลายล้างโลก ราชาอสูรยักษ์และพรรคพวกจึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องมวลมนุษย์กับ Godzilla vs Ultraman Dawn of War เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ณ ทวีปแอนตาร์กติกากำลังเกิดสงครามการปะทะระหว่างสองขั้วมหาอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ราชา kaiju ก็อตซิลล่าและเหล่านักรบจากดวงดาวแห่งแสงกำลังยืนหยัดสู้กับอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์เพื่อปกป้องโลก ที่กล้างัดพลังทั้งหมดที่มีออกมาสู้ เขาเปลี่ยนเป็นโหมดทอร์นาโดแล้วเหวี่ยงหมัดเสยปลายคางศัตรูจนล้ม แล้วโจมตีซ้ำด้วยลำแสงเดราเซียมบีมชอเรนแต่ดาร์คคิลเลอร์ก็ปัดทิ้งได้สบายมาก ทางด้านเน็กซัสเขาเข้าสู่โหมดจูนิส แล้วตรงเข้าต่อสู้กับดาร์คคิลเลอร์ เน็กซัสกระหน่ำยิง skill ใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง จากนั้นก็ dash เข้าประชิด แล้วใช้แส้พลังแสงตวัดรัดขาเหวี่ยงศัตรูอัดกระแทกกับพื้นโลก เน็กซัสยังคงรีดเค้นพลังของเขาออกมาอย่างต่อเนื่อง เขาเปลี่ยนเป็นโหมดจูนิสบลูแล้วง้างคันศรแอเรลเรสตอมโจมตี แต่ดาร์คคิลเลอร์ก็ปัดทิ้งได้อีกแล้ว เน็กซัสจึงตรงเข้าประชิด แล้วงัดดาบสตอมสวอตออกมาฟาดฟันศัตรูอย่างบ้าคลั่ง อุลตร้าดาร์คคิลเลอร์เห็นท่าไม่ดีแล้ว มันจึงใช้คิลเลอร์พลาสมาดูดกลืนพลังของทีก้ากับเน็กซัสไปจนหมดเกลี้ยง และยิง beam แสกหน้าทั้งคู่จนปลิวกระเด็นไปไกลแล้ว ในเมื่อเหล่าอุลตร้าเอาชนะศัตรูไม่ได้ ราชาอสูรยักษ์จึงต้องออกไปต่อสู้ ดูเหมือนดาร์คคิลเลอร์พยายามจะสะกดจิตก็อตซิลล่าแต่ก็สะกดจิตก็อตไม่ได้หนำซ้ำยังทำให้ก็อตโกรธจัดและคลุ้มคลั่งกว่าเดิมหลายเท่า แต่ก็อตร่างมิลเลเนียมไม่แกร่งพอจะเอาชนะดาร์คคิลเลอร์ มันโดนเหวี่ยงจนลงไปนอนกองกับพื้น แต่ความโหดของก็อตซิลล่าที่ดาร์คคิลเลอร์ไม่รู้ นั่นก็คือก็อตเองก็สามารถแปลงร่างได้ ก็อตจะวิเคราะห์รูปแบบการต่อสู้ของศัตรูเพื่อคาดการณ์ว่ามันควรจะใช้อัตลักษณ์ไหนในการต่อสู้ และอัตลักษณ์ที่ก็อตเลือกใช้เพื่อมากำราบดาร์คคิลเลอร์นั่นก็คือก็อตซิลล่าเอิร์ธนั่นเองครับ เป็นก็อตซิลล่าที่อยู่จุดสูงสุดและตัวใหญ่ที่สุดในหมู่ราชาอสูรยักษ์ แม้ดาร์คคิลเลอร์จะมี skill ไซเซนคลีดที่สามารถขยายร่างได้ แต่แม้จะขยายร่างแล้ว มันก็ยังตัวเล็กกว่าก็อตเอิร์ธหลายสิบเท่า ดาร์คคิลเลอร์งัดพลังทั้งหมดออกมากระหน่ำโจมตีก็อดเอิร์ธแต่ก็อดเอิร์ธก็ไม่บาดเจ็บเลยสักนิดก็อดเอิร์ธคำรามลั่นมันชาร์จพลังจากแผ่นหลังแล้วสวนกลับด้วยลำแสง Atomic Blast ตามด้วยตวัดหางสร้างเกลียวคลื่นโจมตีดาร์คคิลเลอร์จนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงด้วยความที่ก็อดเอิร์ธทรงพลังมากๆทำให้ก็อตซิลล่าจำเป็นต้องใช้พลังมหาศาลในการคงสภาพร่างก็อดเอิร์ธไว้แถมยังแปลงเป็นร่างนี้ได้เพียงไม่กี่นาทีเลยด้วยนั่นจึงทำให้ก็อตจำเป็นต้องเปลี่ยนร่างกลายเป็นก็อตเลเจนดารี่แม้จะไม่แข็งแกร่งเท่าก็อดเอิร์ธแต่ก็อตเลเจนดารี่นั้นโดดเด่นด้านการต่อสู้ระยะประชิดมันเหมือนแย้ยักษ์ที่คาดเดาการโจมตียากมันกัดขย้ำดาร์คคิลเลอร์แล้วสะบัดไปมาอย่างบ้าคลั่งดาร์คคิลเลอร์พยายามงัดพลังทั้งหมดออกมาสู้แต่ก็ล้มก็อตไม่ได้ก็อตไม่เปิดโอกาสให้ดาร์คคิลเลอร์หยุดพักเลยด้วยซ้ำดาร์คคิลเลอร์ไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องงัดพลังระดับ ultimate โจมตีใส่ก็อตจนในที่สุดมันก็สามารถเอาชนะก็อตซิลล่าได้ทั้งก็อตซิลล่าและเหล่าอุลตร้าพ่ายแพ้ยิ่งไปกว่านั้นดาร์คคิลเลอร์ยังเปิดประตูมิติและเรียกเหล่า kaiju ฝ่ายร้ายออกมาเป็นจำนวนมากมีทั้งมอนสเตอร์เอ็ก ไกเกน คิงกิดอร่า เมกาคิงกิดอร่า เดสกิดอร่า เมกาก็อตซิลล่าและเมกาโอโรชิถ้าผมจำตัวไหนผิดไปเพื่อนๆสามารถบอกผมในคอมเมนต์ได้นะครับโดยทางฝ่ายก็อตซิลล่าก็ไม่ยอมแพ้ก็อตเปลี่ยนอัตลักษณ์เป็นก็อตเลเจนดารี่อีกครั้งแม้ศัตรูจะยกขโยงมาเป็นกองทัพแต่ก็อตซิลล่าและเหล่าอุลตราก็จะยืนหยัดสู้ทันใดนั้นทีก้าก็ได้รับการติดต่อจากเสียงที่คุ้นเคยมากๆมันเป็นเสียงของอุลตร้าแมนเอ็กซ์อุลตร้าแมนกิงกะและอุลตร้าแมนวิกตอรี่ที่ตามมาช่วยและพวกเขามาพร้อมกองทัพพันธมิตรจากทั่วทุกมัลติเวิร์สมีทั้งโรแดน shin godzilla แองกิลัส โกโรซอรัส โกโมรา ราทารอส จากมอนสเตอร์ฮันเตอร์ ยิปซีอเวนเจอร์ อีวันศูนย์หนึ่ง โมบิลสูทกันดั้ม คิริว หรือมีชาก็อตซิลล่า และมอทรา ยังมีอีกครับ เหล่าพี่น้องอุลตราจากทั่วทุกดาราจักรก็มาร่วมต่อสู้ในศึกสงครามครั้งนี้ด้วย แล้วที่ผมโคตรจะว้าว คือกาเมล่า เต่าบินกระดองไอพ่นก็มากับเขาด้วย ยังไม่หมดครับ ของก็มาด้วย นี่มันรวมทีมอเวนเจอร์ในจักรวาล kaiju ชัดๆ มีพรรคพวกมาช่วยเยอะขนาดนี้ ก็อตซิลล่าและเหล่าอุลตราจึงมีพลังใจที่จะต่อสู้ สองขั้วมหาอำนาจตรงเข้าปะทะกันอย่างบ้าคลั่ง ต่างฝ่ายต่างงัดพลังทั้งหมดที่มีออกมาสู้ เรียกได้ว่ามันคือฉากการต่อสู้ในฝันของใครหลายๆคนเลยล่ะครับ ยิปซีอเวนเจอร์ อีวานศูนย์หนึ่งและกันดั้มช่วยกันรุมกระตืบเมกาก็อตซิลล่า shin godzilla และโกโมรากระหน่ำยิง beam ถล่มคิงกิโดรา ส่วนก็อตเลเจนดารี่กับคองนั้นก็ตรงเข้าไปต่อสู้กับดาร์คคิลเลอร์ ถ้าสองรุมหนึ่งแล้วก็จะต้องล้มมันได้แน่ๆ คองกับก็อตคำรามลั่น แล้วพุ่งเข้าใส่ดาร์คคิลเลอร์ โดยในขณะที่สงครามกำลังเดือดระอุอยู่นั้น อีกด้านหนึ่งแบเรียลก็กำลังอัญเชิญบางอย่างมายังดาวโลก และเจ้าตัวที่ว่ามันจะมาถึงในอีก สามสิบ นาทีเท่านั้น อีกด้านหนึ่งที่สนามรบคองกับก็อตเลเจนดารี่กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์อย่างดุเดือดเลือดพล่านก็อตตรงเข้ากัดขย่ำหัวดาร์คคิลเลอร์ในขณะที่ก็อตกำลังพลาดท่าคองก็พุ่งมาช่วย มันกระหน่ำรัวหมัดทุบไม่ยั้งในขณะเดียวกันบนท้องฟ้าโรแดนกับราธารอสก็กำลังต่อสู้กับไก่เกนมอทราเองก็มาช่วยสู้ด้วย ทั้งสามช่วยกันรุมยำไก่เกนจากทั่วทุกทิศ ราธารอสใช้กรงเล็บและจะงอยปากจิกกัดไก่เกนแต่ไก่เกนแข็งแกร่งมากจำเป็นต้องรุมยำเท่านั้น หากปล่อยให้ตัวใดตัวหนึ่งสู้เพียงลำพังแล้วก็โดนไก่เกนฆ่าแน่ ไก่เกนสวนกลับด้วยกรงจักรใบเลื่อยขนาดยักษ์ แต่มันก็ดันโง่โดนกรงจักรของตัวเองตัดคอจนขาดสะบั้น ราธารอสจึงพ่นไฟโจมตีซ้ำจนไก่เกนแหลกเป็นชิ้นๆ ในขณะเดียวกันก็อตเลเจนดารี่ก็ลากดาร์คคิลเลอร์ลงไปกินในน้ำ โดยคองก็กระโจนลงมาช่วยสู้ ทั้งสองช่วยกันฉุดกระชากลากถูดาร์คคิลเลอร์ขัดขวางไม่ให้มันขึ้นไปหายใจบนผิวน้ำ การปะทะของทั้งสามสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งมหาสมุทร ดาร์คคิลเลอร์ทะยานหนีขึ้นมาบนพื้น โดยมีสอง kaiju ยักษ์ไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง ทางด้านโกโมรามันก็กำลังแย่ มันกำลังจะแพ้คิงกิโดรา แต่แล้วทันใดนั้นกาเมล่าก็โผล่มาช่วย เต่าบินกระดองไอพ่นพุ่งชนคิงกิโดราจนล้ม แล้วเหวี่ยงกรงเล็บกระซวก แต่คิงกิโดราก็สวนกลับด้วยลำแสงกลาวิตี้ มันขึ้นไปเหยียบบนกระดองกาเมล่า โดยในขณะที่คิงกิโดรากำลังจะบินหนีนั้น ชินก็อตก็งับขามันไว้ แล้วเหวี่ยงมันอัดกระแทกกับพื้นโลก คิงกิโดราไม่ยอมแพ้ มันงับคอชินก็อตแล้วตวัดรัดเหมือนงูยักษ์ มันพยายามจะสูบกลืนพลังงานของชินก็อตแต่แล้วชินก็อตก็ปล่อย Atomic Breath ออกมาจากทั่วทั้งร่าง ดีดคิงกิโดราจนปลิวไปไกลแล้ว ชินก็อตตวัดหางฟาด โดย Gravity Beam ของคิงกิโดราทำอะไรชินก็อตไม่ได้เลยสักนิด ในขณะที่การต่อสู้กำลังดำเนินต่อไปนั้น กาเมล่าก็ได้รวมพลังไว้ที่กรงเล็บ แล้วเหวี่ยงกรงเล็บกระซวกพุงคิงกิโดราจนพุงมันทะลุ จากนั้นโกโมราและชินก็อตซิลล่าก็กระหน่ำโจมตีซ้ำจนคิงกิโดราระเบิดแหลกเป็นชิ้นๆ โดยในขณะที่สงคราม kaiju กำลังดุเดือดนั้น สิ่งมีชีวิตลึกลับที่แบเรียลอัญเชิญมา ก็กำลังจะมาถึงดาวโลก ในอีก ยี่สิบ นาทีข้างหน้า เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อนั้น เราชมกันต่อกับ Godzilla vs Ultraman Dawn of War อี พี ต่อไปไม่นานเกินรอแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย